สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ขออนุญาต ซับไทยนะครับซับกลางนะครับวันนี้ เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาดูดงมิ้มนะครับ ว่ามันมี เยอะขนาดไหน ผมอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มากรีดยางเท่าแก มากรีดยางเท่าแก่สวนนี้ครับ อยู่อำเภอเมืองเลยครับ มาเจอดงมิ้มนะครับ ดูนะครับต้นต้นแรกนะครับกอไผ่อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ อ่าสูงๆเลยนะครับ อันนั้นรังใหญ่ครับประมาณ เท่ากับจานนะครับจานใส่ข้าวนะครับ อันนี้รังแรก อ่าดูรังที่สอง อ่าอยู่ข้างบนเหมือนกันครับ ไปปลาย นี่ครับรังที่สองอันนี้ติดกันนะครับสองกอไผ่ ดูรังที่สามครับ อันนี้เบิ่มเลยครับ ดุครับรังนี้ผมเดินผ่านเมื่อกี้นี้โอ้ดีผมใส่หมวก <laughs> เดินผ่านไม่ได้เลยครับอันนี้ข้างล่าง ยาวประมาณศอกหนึ่งครับตรงนี้ศอกหนึ่งได้ครับความยาวข้างล่าง หัวน้ำประมาณเท่าขวดน้ำ ขวดน้ำได้ครับน้ำดื่ม แต่อันนี้ยาวจริงครับ แล้วก็เดี๋ยวมีกอไผ่อีกนะครับกอไผ่ฝั่งฝั่งนู้นครับ ส่วนในต้นยางผมตีไปแล้วนะครับตีมากินเมื่อวันก่อนเดี๋ยวพาไปดูต้นกอไผ่ตรงนี้นะครับ อ่ามาแล้วครับกอไผ่ มาจากตรงนั้นนะครับเมื่อกี้สองกอไผ่แล้วก็เดินปั่นจักรยานข้ามมาตรงนี้นะครับไม่ถึงสามสิบเมตรครับ นี่รังหนึ่งครับ อันนี้ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ไม่ถึงจานนะครับ แล้วมันมีรังอ่อนอีกรังหนึ่งนะครับอยู่นู่นทางเข้าติดถนนใหญ่ครับเดี๋ยวผม แต่ถ้าว่างผมพาไปดูเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งต้นมะม่วงอีกนะครับ อันนี้เป็นที่พักแล้วก็จะมีฝั่งมะม่วงอีกสองรังครับเดี๋ยวพาไปดูครับ ในรัศมีไม่ถึงร้อยเมตรนะครับอยู่ประมาณเจ็ดแปดรังครับ เดี๋ยวพาไปดูครับเดี๋ยวผมปั่นจักรยานพาไปดู ครับ นี่ก็มาจากรังนะเมื่อกี้นะครับตรงกอไผ่ตรงที่มา หนึ่งสองสามอยู่นั่นสาม สี่ ห้าอยู่ตรงนั้นนะครับมันรังมันรังเพิ่งเกาะนะครับ นี่รังที่หกครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อยู่ต้นมะม่วงครับอันนี้ต้นมะม่วง ห่างกันไม่ถึงสามสิบเมตรครับ ตรงนี้จะเป็นสระ สระน้ำนะครับ น้ำสวนยาง เดี๋ยวพาไปดูอีกรังครับใกล้ๆอ้าวมาแล้วครับรัง รังที่เจ็ดนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยต้นมะม่วงเหมือนกันครับอันนี้ห่างประมาณห้าสิบเมตรครับจากสระฝั่งนู้นนะครับอันนั้น ตรงรถจอดอยู่นะครับอันนั้นสามรังแรกอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็มาตรงนั้นอีก แล้วก็กอไผ่ตรงนู้นแล้วก็มาต้นมะม่วงตรงนั้นนะครับ แล้วก็มาตรงนี้อีกนะครับรังที่เจ็ด อันนี้จะลึกๆหน่อยนะครับมืดๆหน่อย ฝนตกครับช่วงนี้ เห็นไหมครับ ไม่ค่อยชัดเพราะว่าเริ่มเริ่มเพราะว่าเมื่อวานฝนตกครับเขาเริ่มจะดุหน่อยนะครับห่วงรังนะครับ อืมอยากเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับประประมาณเกือบเกือบเท่าจานนะครับจานข้าวเรา อ่าทีนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าทำไมมิ้มถึงมาอยู่ แถวนี้เยอะนะครับ มันมันมากินอะไรนะครับกินเกสรอะไร หนึ่งผมเดินมา มันมา ต้นมะพร้าวเลยครับดอกมะพร้าวเต็มเลยครับ ถามว่าเจ็ดแปดลังนี่ พอไหมดอกแค่นี้ไม่พอครับ หลักๆเลยมันจะกินดอกยางครับเกสรดอกยางพารานะครับ ต้นยางพารามีดอกนะครับมันจะออกเป็นช่วงนะครับออกประมาณ ปลายปีกับต้นปีเนี่ยครับประมาณกุมภามีนาเมษามันจะออกดอกครับ ดอกมันก็หอมเหมือนกันแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยครับเขาเรียกดอกอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนเช้าตอมเต็มเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ แถวบริเวณรอบๆฝั่งนี้ไม่มีสระน้ำเลยนะครับไม่มีแหล่งน้ำไม่มีห้วยไม่มีคลองอะไรเลย แล้วมันมีที่เดียวคือตรงนี้ครับ อ่าจะเป็นของเท่าแก่นะครับขุดสระเลี้ยงปลานะครับเนี่ยก็เลย อีกหนึ่งปัจจัยก็คือผึ้งกับมิ้มนะครับเขาชอบกินน้ำอยู่แล้วนะครับ กินน้ำกินน้ำหวานครับเขาอาศัยน้ำเขาต้องมาอยู่ ใกล้ๆกับแหล่งน้ำนะครับ อันนี้เป็นจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งเลยครับใครที่เป็น กำลังหัดตามหาผึ้งหามิ้มนะครับ เราต้องดูว่ามันมีแหล่งน้ำไหมนะครับแถวๆนั้น ยังไม่หานะครับอันนี้แค่เผินๆนะครับในในสวนยางก็มีครับผมตีมาลังหนึ่งแล้วครับในสวนยางนี้ก็มีนะครับ อันนี้แค่ดูคร่าวๆนะครับแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ล่าถึงกับ เพราะผมยุ่งกับทำงานอยู่ครับวันหนึ่งก็ไม่ค่อยได้พักอันนี้เพิ่งได้กินข้าวครับข้าวเที่ยง <laughs> บ่ายสองจะบ่ายสามนะครับ ก็เอาบรรยากาศมาฝากครับว่ามันเป็นดงของมิ้มจริงๆนะครับถ้าหาจริงผมว่าสิบกำลังได้นะครับตรง เนี่ยตรง ป่าแถวเนี้ยนะครับ ป่ายูคาข้างในก็มีต้นไม้เยอะนะครับ โอเคนะครับ คลิป อ่าใครชอบคลิปของบ่าวนอนนานะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับอ่าเป็นกำลังใจให้บ่าวนอนนา ได้ถ่ายทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นประโยชน์นะครับ ถ้าใครไม่รู้จริงๆว่า จะเริ่มต้นยังไงนะครับ แต่ทุกวันนี้ดูใน YouTube ครับ มีพาน หลายพานนะครับที่เอาลง เขาจะสอนการตามตัวกินน้ำหรือว่าอะไรนะครับ มันแล้วแต่เทคนิคแต่ละคนครับ โอเคครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ